เปิดประเดิมของเราวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไก่ทอดค่ะ ของทอด สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ กับการทำงานในครัวน้อยๆร้านน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาคือเก่าเหมือนเดิมค่ะร้านน้อยๆหอยสังของเรายินดีต้อนรับทุกคนเขามาแวะเขามาเยี่ยมเขามาชม มาดูผลงานของเราได้นะคะว่าครัวน้อยๆร้านน้อยๆหอยสังในต่างประเทศเพิ่นขายอาหารไทยเพิ่นขายได้อีหลีบ่เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีบ่มาเบิ่งกันเลยค่ะหลายๆที่หลายๆประเทศหลายๆช่องคงจะมีแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดู แอนเป็นอีกหนึ่งช่องนะคะขอฝาก ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ คนไทยในต่างแดนสู่ชีวิตต่อไปนำเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุยกันนะคะว่าบรรยากาศการทำงานของเราจะเป็นยังไงหน้าตาอาหารของเราจะเป็นยังไงเรายังจะขายดิบขายดีเหมือนเดิม เหมือนกับทุกๆวันหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะวันนี้เราจะขายอาหารอะไรมาเป็นยอดฮิตนะคะมุเจ้าค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ เปิดประเดิมของเราวันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ ไก่ทอดค่ะของทอดๆของเรานี่ มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะเนาะ แล้วก็ต่อด้วยทอดปอเปี๊ยะค่ะ คู่จิ้นค่ะ คู่จิ้นอาหารทอดของเรานะคะ ไก่ทอดค่ะ แกงมัสมั่นค่ะ อาหารทอดของเรานี่ไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆ ออกจากทอดนางเอก ทอดไก่สะเต๊ะ ทอดไก่เสียบไม้ แล้วก็ทอดปอเปี๊ยะค่ะ เป็นจังไดคะ พะแนงไก่ยั่วๆค่ะ พะแนงไก่ค่ะ พะแนงไก่ ตามมาด้วย ผัดรวมเนื้อกุ้งไก่ในกล่องเดียวกันนะคะ ดูลูกค้าเราค่ะ <laughs> วัยรุ่นนะคะ โอ้ย วัยรุ่นค่ะ จานเราก็ต้องล้างนะคะเนาะ <laughs> ทำทุกอย่างค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เครื่องล้างจานเล็กของเรานะคะ ไปต่อบุฟเฟ่ค่ะ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ